ปัสสาวะร้อน เบ้าตาร้อน แก้อย่างไร มีคนไข้หมอวันนี้1คนนะครับ ทาน ยาเคมี เยอะมาก แล้วก็ทานมานาน ทำให้มีสารพิษในตัวมาก ปัสสาวะออกมาร้อนตลอดเวลาเลย แล้วก็บวกกับ มีอารมณ์ร้อน อารมณ์ร้อนจะออกทางเบ้าตา เวลาหมอไปสัมผัส รอบๆเบ้าตา โอ้โห แหมความร้อนมันออกมาเห็นได้ชัดเลย ก็คืออารมณ์ร้อน ใครที่มีอาการอย่างที่หมอบอกก็คือ แสดงว่ามีสารพิษในตัวมาก หมอจีนเรียกว่าพิษร้อน วิธีแก้นะครับ หมอมีสมุนไพรล้างพิษ ทำมาเป็นซองนะครับ ตัวนี้สามารถชงกับกาแฟ ช่วยดูแลไตเราได้ด้วย เพราะมันจะไปขับ พิษร้อนที่ท่อไต และดูแลระบบปัสสาวะ หมายความว่าคนไหนที่กินกาแฟอยู่แล้วก็ได้ดูแลไตไปในตัว โดยทานสมุนไพรขับพิษ ช่วยคนที่ทานยามามากๆ มีสารพิษมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคนที่อารมณ์ร้อนเนี่ย เราทานสมุนไพร แก้ร้อนใน เป็น แหมหมอไม่ได้ติดมานะ ก็จะช่วยเรื่องอารมณ์ร้อนได้ เบ้าตาก็จะหายร้อนนะครับ ก็เป็นวิธีรักษาโดยการแพทย์แผนจีนช่วยได้ครับ ช่วยได้เยอะเลยสำหรับคนที่มีอารมณ์ร้อนแล้วก็